สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับอากิโกะใน Super Sim Challenge กันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 61 แล้วค่ะ คือพี่เอมี่นะคะให้อากิโกะสั่งอาหาร Delivery มาค่ะ Delivery ก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารที่อากิโกะได้เอาอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่ใน <laughs> ช่องเก็บของพี่เอมี่ลืมไป อยู่ในไหนนะจ๊ะ อย่าบอกนะ เอาเข้าไปเก็บในตู้เย็น เวรกรรม เดี๋ยวก็มีคนอื่นแยกไปอีก เปิดหน่อย อ้าว เดี๋ยวยังไง อ๋อ นี่ไง โถเอ้ย พี่เอมี่ตาเซอร์ <laughs> โอเค ให้อากิโกะกินให้หมดเลย สองอย่างเลยนะคะ กินไปเลย ให้อิ่มๆไปเลยนะจ๊ะ คืออาหารที่มหาลัยนี่ไม่ไหวเลยอะ อาหารแย่มาก เราต้องสั่งอาหารจากข้างนอกมากินนะ ดีนะที่อากิโกะเขามีเงินเก็บเยอะนะคะ เดี๋ยวพี่เอมี่ขอขายของหน่อยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันเยอะไปแล้วอะ ดอกไม้อะไรพวกนี้เราคงยังไม่ได้ปลูกในเร็วๆนี้หรอกนะคะ ก็ขายไปเลย ดูสิ เราจะเก็บเฉพาะดอกสำคัญสำคัญไว้นะ อย่างพวกแก้วมังกรอะไรพวกนี้นะคะ โอเค กล้วยไว้กินได้ โห กล้องมีทำไม2อันเนี่ย ขายไปเลยอันนึงนะคะ อีกอันนึงค่อยเก็บไว้นะ อันนี้คือข้อมูลวิจัยขายไม่ได้นะคะ โอเค ไอโกะกิน โห แล้วทำไมเธอไม่เอาจานนั้นไปกินล่ะ จะเดินข้ามฝั่งมาทำไม <laughs> ให้มันลำบากอ่ะ ไอโกะไปไหนแล้ววะ ไปนั่งกินที่ไหน อ้าว นี่เป็นอาหาร โอ้โห ที่พออากิโกะสั่งอาหารมากินนะ ดูสิ มีกุ้ง lobster มาด้วย ก็คืออาหารของนักศึกษานะคะ ที่แบบเขาจะทำให้กินน่ะ แต่ปกติแบบอากิโกะไม่ค่อยเจออ่ะ พอสั่งอาหารมากินเองนี่กุ้ง lobster มาส่งเลยนะ ไอโกะอิ่มยัง <laughs> นึกว่ายังไม่อิ่มจะได้ให้กินอีกนะคะ โอเค วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คืออากิโกะเขาไม่ต้องเรียนนะ เพราะฉะนั้นพี่เอมี่คงจะให้อากิโกะเขา หาอะไรสนุกสนุกทำนะ ดูทีวีไปก่อนแล้วกัน โอเค ก็ให้อากิโกะเขาหาความสนุกให้ตัวเองก่อนนะคะ โอ้โห แป๊บเดียวจะเที่ยงแล้วว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ โอเค ความสนุกของอากิโกะเขาเต็มแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้อากิโกะ คุยกับเพื่อนหน่อยละกันอะ อ๋อ ไม่เอาดีกว่านะคะ ให้อากิโกะนะคะ ไปทำหุ่นยนต์หน่อยดีกว่า ปะ อากิโกะไปเถอะ
Freebar.
ตอนนี้นะคะ อากิโกะเขามาถึงที่อาคารรวมของฟ็อกเบอรี่แล้วนะคะ ก็พอดีมาเจอเอ็ดดี้ค่ะ พี่เอมี่เลยให้เขาคุยกันนะ แล้วก็มันเป็นวันพูดคุยแย่งโจรสลัดใช่ไหม ก็เลยให้เขาใช้คำสั่งคุยเรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดกันนะคะ เอ้าทำไมอากิโกะไม่ชอบเอ็ดดี้หรอ ทำไมล่ะ แลกเปลี่ยนเรื่องราวเรื่องโจรสลัดกันนะคะ โอเค ตอนนี้ค่าสังคมเขาเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะ อ้าวผ่านแล้วพูดคุยเยี่ยงโจรสลัดโอเคพอแล้วแล้วกันนะไปทำหุ่นยนต์กันดีกว่าป่ะ คืออากิโกะนะคะเขาได้ทำหุ่นยนต์ตัว Chatterbot เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะซึ่งแบบตัวแค่นี้เองอะเห็นไหมอะ ตัวเล็กๆเนี่ย <laughs> โอเคคุณภาพดีเยี่ยมด้วยนะคะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะแต่ว่าทีนี้มันมีคำสั่งใหม่ค่ะก็คือให้สร้างหุ่นยนต์ใช้สอย1ตัวนะคะแล้วก็สร้าง Quadcopter RC Quadcopter RC นั้นเป็นของเล่นนะคะแล้วก็สร้างวัสดุล่ะ ชิปคอมพิวเตอร์ จำเป็นต้องมีชิ้นส่วนหุ่นยนต์เครื่องกลไกคืออะไรอ่ะ เครื่องกลไกคืออะไรอ่ะ ลองสร้างดูแล้วกันพี่เอมี่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ เสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะคะ ผลงานไหนขอดูหน่อยเขาบอกว่าผลงานชิ้นล่าสุดสำเร็จแล้วอันนี้นะเอาไปทำอะไรได้บ้าง สำหรับผลิตหุ่นยนต์ใช้สอยนี่ไง ไหนลองดูซิ มันก็ยังทำไม่ได้อ่ะ ต้องมีชิ้นส่วนเราต้องมีชิปคอมพิวเตอร์ด้วยนะ คือเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราทำตามข้อนี้นะคะ สร้าง Quadcopter RC เราคงต้องสร้างอันนี้ให้สำเร็จก่อนนะมันถึงจะไปสร้างหุ่นยนต์ใช้สอย1ตัวได้โอเค งั้นเราสร้าง Quadcopter RC ไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นของเล่น ซึ่งเราก็ยังสร้างไม่ได้อยู่ดีเพราะเราขาดอะไรชิปคอมพิวเตอร์ถ้าเราสร้างชิปคอมพิวเตอร์ ชิ้นส่วนหุ่นยนต์เราก็จะหมดอีก <laughs> โอ้โหวุ่นวายมากเลยเดี๋ยวก่อนนะมันรู้สึกมันซื้อได้นะโอเคมาที่คอมพิวเตอร์แล้วกัน มาอากิโกะ เดี๋ยวนะรู้สึกมันซื้อได้อากิโกะมีตังอ่ะ นี่ไงชิ้นส่วนอัปเกรด ไม่ใช่อีกอ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะนี่ไงชิ้นส่วนหุ่นยนต์โอ้โห สร้างซื้อไปเลยสัก10ชิ้นนะคะ มันซื้อได้เฉพาะชิ้นส่วนหุ่นยนต์น่ะ ชิ้นส่วนแบบถ้าอย่างอื่นเราต้องเอาชิ้นส่วนหุ่นยนต์เนี่ยไปสร้างโอเค ซื้อแล้วเรียบร้อยป่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยใครมากันเยอะแยะไปหมดเลยแล้ววันนี้เขาสร้างอะไรไว้อะ โอเคเราใช้โต๊ะนี้แล้วกันนะคะให้เขาทิ้งงานนี้ไปก่อน ต่อไปนะคะก็คือให้ สร้างวัสดุ อะไรนะที่เราไม่พอเดี๋ยวก่อน ชิปคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเดี๋ยวดูใหม่ พี่เอมี่ลืม ชิปคอมพิวเตอร์นะคะโอเค โอ้ย มา คือถ้าสมมติว่ามันไม่ต้องทำทักษะนะ พี่เอมี่ก็ไม่อยากจะสร้างเลยนะ สร้างยากมากอะ แต่สร้างแล้วมันก็สนุกดีนะคะ โอเค หูตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3 โมงแล้วค่ะ
Narla!
เอาอากิโกะทำไปเร็วๆ คืออากิโกะเขาก็อยากไปสนุกสนานนะคะ ตรงนี้เขาก็มีอะไรอ่ะ งานเชียร์อะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ย งานแสดงความรักต่อสถาบันทำไมขึ้นมาแสดงตรงนี้อ่ะ ไม่เข้าใจเลย โอ้ย โอ้ย โดนไฟดูดอีกแล้ว สงสาร โอ้โห ตอนนี้ถ้าเกิดโดนไฟดูดอย่างนี้คือให้กลับบ้านดีกว่า ตอนนี้นะคะ อากิโกะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็ให้อาบน้ำก่อนเลยนะ แล้วก็แบบพอดีเลยอะ ข้างนอกฝนตก โอ้โห โชคดีมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่คงให้อากิโกะเขาทำงานต่อเลยค่ะ งานของที่เขาเรียนอะนะคะ <laughs> โอเค อันนี้ก็คือรวบรวมข้อมูล คืออากิโกะเขาต้องมี present นะคะ วิชาอะไรเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง วิชาการเล่นสนุกกับโลกอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อทุกสิ่งนะคะ เป็นงานที่จะต้องทำการนำเสนอนะ วันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดนะ การบ้านก็ยังไม่ได้ทำ โอ้โห บอกแล้วภาคมหาลัยนี่เจ็บปวดรวดร้าวมากเลย เรียนอย่างเดียวจริงๆ <laughs> เขามีกิจกรรมอะไรก็ไม่ค่อยได้ไปกับเขาหรอกค่ะฮิโกะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว ไอโกะหิวอ่ะ งั้นก็ลงไปกินก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะให้ขึ้นมา test present นะคะ โอ้โห มื้อนี้นะคะ ก็ยังเป็นกุ้ง lobster เหมือนเดิมนะ lobster เดือน 11 ด้วย ไม่ใช่ lobster เดือน 12 นะ โอเค ใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่า ใครกินไม่หมดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เผื่อมื้ออื่น จะได้ไม่ต้องสั่งซื้ออาหารนะคะ โอเค กินเสร็จแล้วปะ ขึ้นไปข้างบนกัน นี่ไงมันต้องมาฝึกการนำเสนอก่อนเร็ว จะได้ A นะจ๊ะ ฟังหนูนะคะ นี่คือการ present งานค่ะ
Bimba Shosha
การเล่นสนุกกับโลก อินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อทุกสิ่งนะคะ
Slentum Kana Huh? Siwa,
เชื่อมต่อแม้กระทั่งมนุษย์ต่างดาวนะคะ
Neovi, Merkine. Wobble Grilmy,
เชื่อมต่อแม้กระทั่ง
Fiflafe.
โลกอนาคตนะคะ
Ubao Sibane, Nifwa,
เข้าใจที่หนูพูดไหมคะ
Boni. Habra, Quona.
<laughs> โอเค
Fifaru, Quona.
ให้เขาฝึกไป
Quo Nif Sebrim. Barbie Blue, Damisha Fabo, Narfa Yesu. Kiasha,
โอเค
Sarbini, Sway Drip, Umfrau, No,
จริงจังมากเลยอะ
Birch, Welmo, Grill Me, Oratoire. Ha.
จริงจังขนาดนี้
Shimane Tari.
ขอให้ได้เอนะจ๊ะอากิโกะ <laughs>
Dorfana. Barbie. Blue.
โอเค เรียบร้อย อากิโกะไปนอนแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วพี่เอมี่ เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆแล้วมันมีให้ขัดเกลาและจัดเรียงด้วยอ่ะ มันน่าจะทำอย่างนั้นอีกทีนึงนะ แต่ตอนนี้ให้เขานอนก่อนละกัน เดี๋ยวเขาตื่นมานะคะ ก็ยังเป็นวันอาทิตย์อยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยให้อากิโกะมาทำใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 7:30 แล้วนะคะ อากิโกะตื่นขึ้นมาแล้วอะ ทำไมตื่นเช้าจัง แล้วก็เขาขอ ให้เขาขอคำติชมจากซิวี่หน่อยละกันนะคะ คือตื่นมาปุ๊บเราก็ต่องานให้เขาเลยนะ <laughs> ดีมากเลยนะ
Oh, Yib.
อากิโกะ ฉันว่าเธอต้องได้
Uxinoy,
A แน่ๆเลย
Veranoi Ushib.
แต่ว่าถ้าเธอแก้ไขให้มันตรงๆหน่อยก็ดีนะ เนี่ยมันยังไม่ตรงเลยนะคะเนี่ย
Oh,
โอเค
Employ.
เดี๋ยวเราให้เขาขัดเกลาและจัดเรียงนะคะ
Vetnoi
ขอบใจมากเลยจ้ะซิวี่
Pepion.
เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เรียบร้อยนะ
Zero.
เสร็จแล้วเราไปเล่นเกมกันนะ
Habanor.
โอเค ตอนนี้อากิโกะเริ่มขัดเกลาและจัดเรียงนะคะ ให้มันดูดีดูสวยกว่าเดิมนะ โอเค เดี๋ยวดูว่าถ้าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โอเค อากิโกะทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แบบ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวก่อน คนนี้เขามาจีบอากิโกะเฉยเลยอะ
Aha.
โอ้โห มาร้องเพลงให้อากิโกะฟัง <laughs> ส่วนกระดาน present ของอากิโกะนะคะ เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็สวยงามมากเลย แล้วคนนี้นี่เขามาจีบอากิโกะเหรอ ตายแล้ว อากิโกะ เคนทาโร่ โอ้โห เพลงเพราะมากเลยอะ โอเค เราให้อากิโกะมอบดอกไม้ให้เคนทาโร่หน่อยละกันนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ โอเค ให้ของขวัญโรแมนติกไปเลยจ้า เฮ้ย ดอกไม้เราขายทิ้งไปหมดแล้วนะ โอ๊ย ตายแล้วพี่เอมี่ก็ลืมไปเลยนะ แหม เดี๋ยวมีอะไรให้เคนทาโร่บ้าง เอาดอกกุหลาบคริสต์มาส โอ้โห น่าเสียดาย แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ให้เขาไปเถอะ เขาอุตส่าห์มาเล่นดนตรีให้เราฟังนะคะ เดี๋ยวอันนี้กระดานนี้เก็บไปก่อนนะ เก็บได้ไหม เอาล่างมาเก็บไม่ได้อีก นี่ไง ต้องให้อากิโกะเป็นคนเก็บเองนะคะ โอเค โอ้โห โรแมนติกมากเลยอะ เคนทาโร่
Kills the Lomé.
พร้อมไหมครับ <laughs> เขาจีบอากิโกะจริงๆด้วยอะ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ เคนทาโร่ อะดอกไม้ ขอบคุณครับ แหม เขารู้สึกมีใจให้อากิโกะนะคะเนี่ย เอ้า <laughs> เสร็จแล้วก็อยากไปเข้าห้องน้ำก็ไปสิเธอ แหม มายืนบิดต่อหน้าผู้หญิงเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวให้อากิโกะอาบน้ำนะคะ ลงไปข้างล่างดีกว่าค่ะ เอ้า มีคนอยู่ในห้องน้ำอีก โอ้ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาจะเที่ยงอยู่แล้วนะ คือฝนตกอ่ะ อากิโกะไม่ได้ไปไหนอีกแล้วอ่ะ โอ้โห จะให้อากิโกะไปข้างนอกก็ไม่ได้นะ อ้าว บิลลี่มาหาอากิโกะแน่ๆเลยนะคะ โอเค ให้เขาคุยกันหน่อยละกันนะ นานๆบิลลี่จะมาหาทีนะ ดีใจจังเลยที่บิลลี่มา บิลลี่เป็นไงบ้างจ๊ะ ฉันตื่นเต้นเรื่องแวมไพร์มากเลยนะ ฉันไปเข้าเรียนพิเศษมา เฮ้ย ใครทิ้งขยะอันนี้ไว้อะ โอ้โห
Yanabi Baroque?
แล้วทำไมเคนทาโร่ไม่ไปทิ้งล่ะ
Yatorba Melvin?
นี่เพื่อนฉันนะจ๊ะ คนนี้ชื่อเคนทาโร
Shuska Aput.
่ หล่อไหมล่ะ ส่วนคนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Mishilafana.
เป็นเพื่อนของเพื่อนร่วมห้อง ฉันไม่รู้จักหรอก ก็เดี๋ยวให้อากิโกะคุยกับเพื่อนไปสักพักแล้วกันนะคะ ให้ค่าสังคมเขาเขียว แล้วเดี๋ยวให้อากิโกะไปทำงานต่อแล้วกัน การบ้านยังไม่ได้ทำเลยจ้ะ 4 วิชา ไหนดูซิ นี่ไง ยังไม่ได้เริ่มเลยสักวิชาหนึ่ง
Duma Ganira.
<laughs> โอเค เดี๋ยวคุยกับบิลลี่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็
Zarspa.
ทำการบ้านนะจ๊ะ
Waxani.
งานเงินไม่ต้องไปแล้วตะกี้มันมีขึ้นมาว่าก็คืองานประกวดหุ่นยนต์นะคะ
Yanabi Baroque?
เป็นหุ่นยนต์ใช้สอย ซึ่งอากิโกะเขาไม่ได้ทำนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแล้วกันนะ โอเค
Please.
ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้อากิโกะนะคะ เริ่มทำการบ้านเป็นทีละวิชาเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมด 4 วิชาจะเสร็จกี่โมงนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ วิชาแรกเสร็จตอนบ่าย3โมง ตอนนี้อากิโกะเป็นไง ยังหิวยังไม่เยอะนะ งั้นทำต่ออีกวิชาหนึ่งเลยนะ โอเคทำไปเลยนะ 4 วิชาต้องให้เสร็จวันนี้นะเธอ ชีวิตจะได้โล่งๆ อ่ะอากิโกะไปทำที่ไหนล่ะ แล้วดูสิขยะก็ไม่มีใครไปทิ้งอ๋อซิลวี่เอาไปทิ้งแล้วนะคะ เอาอากิโกะไปคุยกับเพื่อนอีกแล้ว มีสมาธิหน่อยจ้า เร็ว ยืนอ่านมันตรงนี้แหละ ชีวิตมหาลัยนี้มันวุ่นวายจริงๆ แต่ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปมหาลัยกันนะคะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ยิ่งเหงาเข้าไปใหญ่เลย
Problem. Baby Bully Galant.
อยากไปวุ่นวายแบบนี้มากกว่าเนอะ เสร็จยัง โอเค เรียบร้อยวิชาที่2นะคะ เสร็จตอน6โมงนะ หิวแล้วสิ มีอะไรกินมั่ง โอเค กินเสร็จแล้ว จัดการต่อเลย มา อันนี้พี่เอมี่เก็บให้ แก้วน้ำนี่ของใครเนี่ย มาพี่เอมี่เก็บให้นะจ๊ะ โอเค นั่งทำไปเลยยาวๆนะ ไม่ต้องลุกไปไหนมาไหนอีกนะไอโกะ เสร็จแล้วหรอ เสร็จแล้วนะคะ คือเมื่อกี้เหลืออีกนิดนึงแล้วเธอก็ทำเสร็จพอดีนะ มาต่ออีกวิชาสุดท้ายแล้วจ้า เย้ การเล่นสนุกบนโลกอินเทอร์เน็ต มาเร็ว
Narbada Kabul.
เดี๋ยวไว้ค่อยคุยที่หลัง
Fumay, Peachy.
นอนห้องเดียวกันอยู่แล้วกลัวอะไรล่ะ ทำการบ้านไปนะ ตอนนี้เพิ่ง สามทุ่มครึ่ง นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยนะ เพิ่ง 5:40 เอง <laughs> แต่ก็โอเค อากิโกะง่วงนอนพอดีนะคะ งั้นก็ให้เขากลับไปพักผ่อนค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันจันทร์นะคะ ก็เป็นวันที่อากิโกะจะต้องเรียนนะ วิชาแรกเริ่มตอน บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ โอเค งั้นเธอก็ นอนได้ยาวๆนะ จ้ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตอากิโกะนะคะ ในมหาลัยไม่สนุกเลยใช่ไหมคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอากิโกะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้เพมมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ